สวัสดีครับพบกับผมเก่งและ Moto Motion อีกครั้งนะครับผมครั้งนี้ผมก็จะพามารีวิวทดสอบ Honda CBR650R นะครับซึ่งในคลิปที่จะเห็นเนี่ยจะเป็นการที่ผมไปขี่ทดสอบที่สนามแก่งกระจานเซอร์กิตจังหวัดเพชรบุรี แต่ด้วยเหตุที่ผมทำ footage ในการพูดของผมหายนะครับก็เลยมาพูดกันใหม่ตอนนี้ผมก็อยู่ที่งาน Honda Track Experience ที่สนามช้างนะครับก็ได้ขี่ CBR650R อีกครั้งนั่นเองส่วนรายละเอียดความพิเศษของ CBR650R เป็นยังไงนั้น ติดตามครับผม
Honda CBR650R Sport 4 สูบไซส์กลางที่เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเป็นรถสปอร์ต full fairing ที่มีเครื่องยนต์ 4 สูบ พร้อมเทคโนโลยี Assist Slipper Clutch คลัตช์จะจากกันเล็กน้อย เพื่อไม่ให้กำลังเครื่องยนต์หรือ Back Torque จาก Engine Brake ที่รุนแรงเนี่ยมาทำให้ล้อหลังล็อก เมื่อเราขี่ในสนามในรอบสูงๆ ความเร็วสูงๆรถ change สู่เกียร์ต่ำล้อหลังจะไม่ล็อกจนเสียอาการนะครับ ในรุ่นนี้ยังมีระบบ HSTC Honda Selectable Torque Control หรือ Traction Control นั่นเองนะครับป้องกันล้อ overspin นะครับหรือล้อหมุนฟรีบนพื้นลื่นๆ ช่วยตัดต่อกำลังให้รถไม่เสียอาการให้ผ่านอุปสรรคนั้นๆ ไปได้อย่างปลอดภัยเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนครับเมื่อมาขี่ในสนามเนี่ยระบบนี้ก็มีความสำคัญมากเลยทีเดียว เมื่อเราเปิดคันเร่งแรงๆ เวลาดันรถออกจากโค้งเนี่ยครับด้วยกำลังเครื่องยนต์ที่เป็น4สูบแล้วมี torque หนักๆกำลังเยอะๆอย่างเงี้ยเมื่อเราเปิดคันเร่งแรงๆเนี่ยล้อหลังอาจจะ overspin หรือหมุนฟรี ระบบนี้ช่วยตัดกำลังจุดนั้นนะครับไม่ให้ล้อหมุนฟรีกว่าล้อหน้าก็คือล้อจะหมุนสัมพันธ์กันทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับทำให้รถดันออกจากโค้งไปได้อย่างรวดเร็วและไม่เสียอาการอันนี้มีความสำคัญมากๆเลยทีเดียว และเป็นมาตรฐานของเจ้า Honda CBR650R นี้ด้วย ช่วงล่างนี่แบบหล่อๆเลยนะครับ ด้านหน้านี่จะเป็นโช้คอัพแบบ Upside Down ขนาด 41 มิลลิเมตรนะครับ แบบเดียวกับที่ใช้ใน Honda XADV 750 ทำให้ดูมีความสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ใช้งานในสภาพสนามแข่งหรือใน track เนี่ยได้ดีขึ้น แล้วก็ยังสวยมากอีกด้วยนะครับ ระบบเบรกเนี่ยจะให้มาเป็นคาลิปเปอร์แบบ 4 ลูกสูบ ดิสเบรกคู่นะครับ จานขนาด 310 มิลลิเมตรพร้อมด้วยระบบ ABS แฮนด์ใหม่นะครับแฮนด์จะเป็นจับใต้แผงคอนะครับ ก็คือดูสปอร์ตมากขึ้นให้อารมณ์สปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ท่านั่ง position ต่างๆนะครับ ก็ให้อารมณ์สปอร์ตในการจะขี่ในสนามหรือการ control รถเนี่ยมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับแต่กระนั้นนะครับรถก็ยังมาในแนวกึ่งเที่ยวนะครับ ก็จะเป็น sport touring นะครับในความคิดผมก็คือสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ในการเดินทางไกลได้ คนที่ยังอยากได้รถอารมณ์สปอร์ตแต่ ใช้ในการเดินทางไกลด้วยเล่นโค้งได้ด้วยลงมาใน track day ได้ด้วย ตัวนี้นะครับ CBR 650R เนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์เลยทีเดียว New Honda CBR 650R ปี 2021 ก็มีสีใหม่มีลวดลายใหม่ออกมาให้ได้เลือกซื้อพร้อมฟังก์ชันใหม่ ที่พิเศษเลยก็จะมากับฟังก์ชัน Smartphone Charger นะครับ จะมีช่องเสียบสมาร์ทโฟนเป็น USB อยู่ที่ใต้เบาะผู้ซ้อนท้ายนะครับ อันนี้ตอบโจทย์กับยุคสมัยนี้นะครับสำหรับผู้ที่ใช้มือถือบ่อยๆ แบตจะหมดเนี่ยเราก็สามารถเสียบชาร์จได้นะครับ หลังจากขี่แล้วใน track ซึ่งผมได้ลองขี่ทั้งในสนามช้างมาก่อนหน้านั้นแล้วก็มาลองในสนามแก่งกระจานครั้งนี้ก็ยังคงความประทับใจในตัวรถ CBR 650R ที่ให้อารมณ์สปอร์ตค่อนข้างดีเลยทีเดียวแม้ตัวรถที่ผมบอกไปแล้วว่าออกแนว sport touring ก็คือสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายด้วยท่านั่งที่สบายกว่า sport replica ค่อนข้างเยอะอยู่ฟังก์ชันต่างๆในรถนะครับเอื้อต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการท่องเที่ยวแต่เมื่อเราลงมาขี่ในสนามแข่งขันแบบนี้นะครับตัวรถก็สามารถใช้งานได้ดีโดยที่ผมเอามาลงขี่เนี่ยรถเดิมๆเลยไม่ได้เซตอะไรเลยก็ยังตอบสนองการขับขี่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว คือคนที่สนใจเอารถไว้ใช้งานด้วยไปลงขี่ใน track day ด้วยไปซ้อมทักษะฝึกฝีมือในการขี่แบบ racing ในสนามแข่งขันด้วยเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากเลยทีเดียวนะครับกำลังเครื่องยนต์เนี่ยเหลือๆเลย 4 สูบนี่ เรียกว่าไม่ต้องรอรอบเลยนะครับเร่งก็ออก Engine Brake ก็มาให้ใช้มีให้ใช้นะครับมีระบบ Assist Slipper Clutch ช่วยอีกต่างหากนะครับพร้อมด้วยตัว HSTC นะครับก็มีระบบพวกนี้เข้ามาช่วยทำให้การขี่ในสนามเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็รถเนี่ยโดดเด่นนะครับในเรื่องการ control นะครับของ Honda เขาเนี่ยโดดเด่นเรื่องนี้มากๆอยู่แล้วในการ control รถต่างๆ จะให้เลี้ยวให้พับโค้งเนี่ยครับซึ่งผมก็ขี่เต็มที่นะครับรถเนี่ยช่วงล่างเนี่ยอาจจะย้วยไปนิดนึงอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือมันจะนิ่มไปหน่อยสำหรับในการขี่แรงๆในสนามนะครับทั้งนี้ตัวผมก็หนักเองด้วยแหละในการยัดโค้งเข้าแรงๆหรือลึกๆเนี่ยบางทีเราก็ต้องเผื่อไว้หน่อยเพราะว่ารถเนี่ยสภาพเดิมๆเลยไม่ได้ setting มาอย่างนั้นนะครับแต่โดยรวมนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับรถขนาดกลางรถสปอร์ตขนาดกลางที่ราคาประมาณ 300,000 เนี่ยผมว่าคุ้มค่ามากๆในการเอามาใช้ได้หลายๆอย่างเลยทั้งการเดินทางท่องเที่ยวทั้งขี่ track day หรืออะไรต่างๆแม้แต่การ service หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยคุ้มค่าจริงๆครับสำหรับราคานะครับ Honda CBR 650R เนี่ยครับปี 2021 ราคาจะอยู่ที่ 324,300 บาท ก็วางจำหน่ายที่ Honda bigwing ทั่วประเทศสำหรับคนที่สนใจก็ไปดูได้ที่ Honda bigwing หรือ Honda รถจักรยานยนต์ใหญ่ที่ขายจักรยานยนต์ Big Bike ของ Honda ทั่วประเทศแล้วก็หลาย ๆ ที่ก็น่าจะมีรถ demo รุ่นนี้ให้ได้ลองขับขี่กันนะครับถือว่าเป็นรถที่มีความคุ้มค่ารถขนาดกลางรถ4สูบที่มีความคุ้มค่าที่ตอบโจทย์ได้มาก ๆ เลยทีเดียวครับก็อย่ามองข้าม Honda CBR 650R สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถสปอร์ตเป็นชีวิตจิตใจ